เดี๋ยวเราไปที่มืดกันดูเราไปเดินที่มืดกันดู เดี๋ยวจะพาไปเข้าที่มืดนะครับดู ที่มืด เห็นไหมครับโอ้สว่าง สว่างมากดู โอ้โหเยี่ยมมากเลยครับ ตัว sapphire แล้วก็ตัว แสงของเขาเล่นได้ดีมากเลยครับ Luminous ไม่ผิดหวังครับ ลดครึ่ง 60% อะดู สวัสดีครับวันนี้มาเจอกับพ่อครัวบาร์พาทำพาเที่ยวนะครับ วันนี้เราได้สั่ง นะครับของ Wise ช่วงลดราคาครับเดี๋ยวเรามารีวิว นาฬิกากันครับ นาฬิกาของ Wise เพิ่งได้มาวันนี้ครับ เรามา แกะกล่องกันดูว่า เจ้า Wise Luminous นะครับ <coughs> นะครับ15โอ้นี่ มันกระแทกมาอย่างดีเลย นะครับมาพร้อมกล่องสวยหรู โอ้โห นี่ Luminous LS15X นะครับดู เยี่ยมมาก กล่องโอ้โหเดี๋ยวเปิดให้ดูครับ กล่องสวยหรูครับดูนี่ของ Wise Luminous ครับ นี่เป็นกล่อง อันนี้เป็น ไม้นะครับเนี่ยมีสัญลักษณ์ Luminous ด้วยเดี๋ยวเรา มาสไลด์ดูก่อนนี่ครับโอ้โห สวยมากเลยครับ นี่ครับ ใส่กัน นี่มาด้วย เปิดดูครับโอ้โหของจริงนะครับเนี่ย <coughs> นี่มีใบ warranty card ด้วยนะครับเดี๋ยวเราแกะอันนี้มาก่อนนี่เป็นสายหนัง โอ้สวย เดินตรงมากดู โอ้สวยครับ กระจก sapphire นะครับเนี่ย หน้าปัดคือ43 43นะครับ43จะใหญ่นิดนึงนะครับแต่ผมว่าก็ไม่ใหญ่มากนะขึ้นข้อสวย นะครับก็เดี๋ยวผมมาให้ดู warranty card จาก Luminous Thailand ครับเดี๋ยวเราเอาออกมาข้างนอกทั้งหมดเลยมันมีอะไรบ้างนี่ ก็จะมี Luminous นี่เขียนนะครับ ว่ารับประกันเนี่ยผมสั่งตั้งแต่วันที่31นะครับเนี่ยของจริง ของไทยแบรนด์ไทย แล้วก็คู่มือนะครับคู่มือ นี่ผ้าเช็ดกระจกนี่เป็น sapphire นะครับ โอ้ยโอเคเลยใช้ได้ใช้ได้ นะครับนี่ สาย สัญลักษณ์ Luminous นะครับของไทยแลนด์ ราคาจริง 7,500 ครับ แต่ลดแล้วเหลือ 3,000 กว่าบาท ช่วงโปรโมชั่นสี blue นี่ ผมจะตัดสาย นะครับ ตัดสายปุ๊บอันนี้เขาตั้งเวลามาเรียบร้อยนะ ตรงนะครับ ก็คือประมาณเกือบ2 ทุ่มแล้วตอนนี้ นะครับ นี่ครับ สวยมากเลย โอ้ นี่เยี่ยม แล้วก็เดี๋ยวดูว่า พายน้ำสวยมากเลย โอ้อันนี้สติกเกอร์เขาแกะออกแล้ว เพราะมันจะเป็นคราบคราบมากับมันเลยไม่ติด มี serial number อยู่ กันน้ำได้50 เมตรนะครับ Sapphire Glass นะครับนี่ของไว้เลยครับ สวยมาก สวยสวยสวย เดี๋ยวผมจะใส่ขึ้นข้อดูนะ โอ้แต่มันสายมันจะใหญ่นิดนึง ถ้าเขาไม่ชอบสายใหญ่นะ เราก็ไปเปลี่ยนสายนะครับ เปลี่ยนสายออกได้ แล้วก็อันนี้ใส่ เดี๋ยวผมใส่ขึ้นข้อดูนะครับ ว่ามันสวยขนาดไหน นี่ครับ โอ้แขนผมใหญ่นะ นี่ ใส่มาเสร็จก็ประมาณนี้ครับ เห็นไหม โอ้สวยมากเลยดู Luminous Luminous Wise นะครับ รหัสที่มันอยู่ที่กล่องเมื่อกี้เนี่ย XILS นะครับ 15x นะครับ เป็นสี blue สวยมาก หน้าจอมันจะใหญ่หน่อย ใหญ่แล้วก็คือมันหนา หาว่าโอเคไม่ได้ใหญ่มากนะ มันขึ้นข้อโอเคเลย สวยมากดู ขึ้นข้อได้สวยมาก พายน้ำว่ามันสว่างไหม เดี๋ยวเราลอง test ไฟนะ แล้วก็ปิดไฟดูนะครับ เดี๋ยวมา test กัน เนี่ยครับ Luminous Luminous นี่เป็นของ ไทยนะครับ แบรนด์ไทยแต่ ไปผลิต ที่เครื่องตัวเครื่องนี่จะเป็นของญี่ปุ่นนะ เป็นของญี่ปุ่น นะครับ แต่ตัวข้างในเนี่ยตัว Luminous เนี่ยเป็น C3 C3 สีเขียว ครับ เราส่องไฟดู ส่องให้มันโดนไฟ ให้มันโดนแสงหน่อย แสง UV พวกเนี้ย ส่องไฟแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูพายน้ำนะพายน้ำผมชอบพายน้ำมันสว่างอะ สว่างมาก นะครับ นี่เรามาดูนะครับ นี่ครับเห็นไหมขนาดผมยังไม่ปิดไฟนะโอ้มันสว่างมากเลยดู ขนาดผมยังไม่ปิดไฟนะมันโดนแสงอะมันสว่างขึ้นในขนาดนี้เลยดู เนี่ยผมส่องไฟเนี่ย มันของสวิตนะครับ พายน้ำพวกนี้มันเป็นของสวิตนะครับเห็นไหม มันออกสีเขียวอะโทนสีเขียวอะ sapphire เดี๋ยวลองปิดไฟดูนะเดี๋ยวปิดครับดูนี่ปิดไฟแล้วนะดูโอ้ไฟสว่างมากเลย เกือบจะ2 ทุ่มแล้วดู สว่าง โอ้สุดยอด นะครับ สำหรับคนที่ชอบนะก็ไปสั่งมาได้ครับอันนี้มันพายมันสว่างมากผมชอบตรงเนี้ย Luminous มันสว่าง เห็นไหมผมดับเสร็จเลยสว่างมาก เดี๋ยวเราไปที่มืดกันดูเราไปเดินที่มืดกันดูเห็นไหมครับโอ้สว่าง สว่างมากดู โอ้โหเยี่ยมมากเลยครับ แสงของเขาเล่นได้ดีมากเลยครับ Luminous ไม่ผิดหวังครับ ลดครึ่ง 60% อ่ะดู ชอบมากอะไรก็ไม่มีนะครับก็มีกล่องไม้ได้มา แค่นี้แต่ผมว่าโอเคนะโดยสเปคมันจะหนานิดนึงแต่มันโดยความหรูเนาะแล้วก็ได้กล่องไม้มา ปิดแบบนี้ ผ้ามานะครับแล้วก็ ใบ warranty card เนี่ยของ Wise นะครับผมสั่งมาก็เขาก็ รับประกันให้1 ปีนะครับ311นะครับ serial number ถูกต้องนะครับ โอเค สำหรับคนที่ชื่นชอบก็ลองไปหามาใส่กันดูได้นะครับ Wise นะครับ เป็นแบรนด์ไทย สำหรับวันนี้ก็ขอจบรีวิวแค่นี้ครับคร่าวๆแล้วก็ใครคิด ชอบคลิปนี้ก็ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากติดตาม นะครับช่อง YouTube พ่อครัวป่าพาพาเที่ยวครับนะกล่องมันหรูใส่ไม้ กล่องมันเบานะเนี่ย W Wise นะครับโอเคเลย